โอละนอ
นี่กำลัง ของแท้ มาจากขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละฮะนี่แล้วเปลี่ยนเหรียญเอ้ยแก้มเจ้าเปลี่ยนเหรียญ เปลี่ยนเหรียญเอ้ยแก้มเจ้าเปลี่ยนเหรียญเหรียญเอ้ยเหรียญเจ้าผู้เหรียญไพแลนนายมายานบ่แม่นคือความเว้า โอ ละนอ นวลนวล เอ้ย เอาเด้อผู้ฟังเอาเด้อผู้ฟังเด้อไทยผู้ฟังเด้อไทยไปชาวไทยถูกฝ่ายฟังเด้อไทยชาวไทยถูกฝ่ายจังหญิงชายสุนาลุงป่าคู่สุคนเปิดเริ่มต้นผูกมิตรสัมพันธ์เปิดเริ่มต้นผูกมิตรสัมพันธ์สามัคคีไปรวมกันไปทุกคนเด้อทานงานวันนี้มีใจสูงส่งงานวันนี้มีใจสูงส่งประลำวงลากไทยขันใบมวนหอมชื่นชมมานิยมลำลองเสียงของราชาบคิงถูกใจ เชิญท่านจดจำละเอาไว้เชิญท่านจดจำละเอาไว้เป็นขวัญใจไปลำวงสามัคคีเป็นขวัญใจไปลำวงสามัคคีเชิญมาพี่มาลำวงกับพี่เชิญมาพี่มาลำวงกับพี่สามัคคีเถิดนอนไปลำมาลงสูงเสียงน้องอย่าเลี้ยงโลบหลีกหนีไปน้องอย่าเลี้ยงโลบหลีกหนีไปให้แม่จบเสียงพิงจังเศร้าเด้อน้องสาวคนก็มาลำโชว์เบิ่งแน่สาวคนก็มาลำโชว์เบิ่งแน่มาถ้าแม่ถูกท่านยืนคืออยู่ยังดองเบิ่งบ้างกะเถื่อจักที่ลองเบิ่งบ้างกะเถื่อจักที่สามัคคีหักความไปห่วมกันจากขังชายขอลองจะลองลำลองเบิ่งชายขอลองจะลองลำลองเบิ่งหามาดีหรือเสียงจังลำลองเถื่อสองเสียงของนี่ทำนองเราใจ เสียงของนี่ทำนองเราใจ เชิญเธอจะมัวทลาย เชิญสีมาลำคู่กันไป เชิญสีมาลำคู่กันไปนี่บาลำวงไทยรักกันคู่กันนี่บาลำวงไทยรักกันคู่กัน รักกันนี่อย่ามัวไอเนียมฟักกันนี่อย่ามัวไอเนียมฟังแล้วพี่นี่จะตาเตรียมฟังแล้วพี่นี่จะตาเตรียมสุปน้อยเสียงต่อจะขอเชียร์ลำวง ลำวงนี้สลับลำกลอนลำวงสลับลำกลอนเชิญเธอจะเป็นครูสอนเชิญเพื่อจะเป็นครูสอนอาจารย์สุนทรผู้ประพันธ์ให้มาอาจารย์สุนทรผู้ประพันธ์ให้มาภาษาหลวงอีสานไทยเกินมวลภาษาหลวงอีสานไทยเกินมาก็เชิญชวนผินนอบาลำหลวงคู่กัน รักกันรักกันไว้เถิด รักกันรักกันไว้เถิดเราเถิดจุดินแหลมทองขอให้สามัคคีปองดองขอให้สามัคคีปองดองเชิญเถิดพวกชาวพี่น้องเชิญเถิดพวกชาวพี่น้องลำวงปองดองสามัคคีเถิดเอ่ยลำวงปองดองสามัคคีเถิดเอ่ยเคยหรือไม่ลำไทยแบบใหม่เคยหรือไม่ลำไทยแบบไม่ตกสมัยสู่เมื่อบ่มีลาลาถอยสู่ผัดน้อยขอให้เป็นเพียงสู่ผัดน้อยขอให้เป็นเพียงนักเลงลำก่อนลำก่อนเตโดนนานเหลวแถวนั้นเหลวเมืองพ้นสองห้องจำเบาเด้อทานสาวนางเอ้ยบ่มีแฟนอยู่สอนนอนรวมห้อมกายเพราะว่าอายยังหลักศิลปินดินอีสานของไทยนี่บ่ลืมพอดีมีลำลองปรับปรุงแบบใหม่มีลำลองปรับปรุงแบบใหม่สาวนางเอ้ยมีดนตรีใส่ความจะลำลองส่งเสียงสำเนียงเสียงเพลงสามัคคี สำเนียงเสียงเพลงสามัคคีดนตรีในหมอลำอีสานดนตรีในหมอลำอีสานฝากไว้ในอ้อมใจยืนนานฝากไว้ในอ้อมใจยืนนานหมอลำอีสานยืนนานตลอดไปหมอลำอีสานยืนนานตลอดไปใส่ปันเจวหมอลำก่อนลองทรงใส่ปันเจวหมอลำก่อนลองทรงให้ลำลงสืบไปลำลงสืบไปจนเท่ากะตั้งการ เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง พี่น้องชาวสปป.ลาวพี่น้องเวียงจันทน์ขอบคุณครอบครัว ของคุณนายเวิร์นสุขูสุขคน ผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องมื้อนี้เพิ่นต้อนรับฮับห้อง หมอลำมาจากบุรพี่น้องประเทศไทยผู้ขาหมอลำสุพัฒน์น้อยเสียงทอง มาจากอำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่นมีโอกาสวาสนา ได้มากราบ ได้มาไหว้หลวงพ่อสุวรรณคำอยู่ทางพุ่นละพี่น้องภูเขาคุ้ยพุ่นละโอ้ยบุญหลายสายยาว มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหัวข้าวปลาอาหารถวายแด่ทั้งพระสงฆ์และก็ต้อนรับรับห้องหมอลองหมอลำเป็นอย่างดีฉะนั้นบ่มีหยังหลายเด้อ สำหรับหมอลำก็ดี ขอกราบขอบพระคุณและก็ขออวยโชคอวยชัยให้แก่ทางคณะเจ้าภาพของเฮาใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้ออันว่าโพยไพสังขยามีมาตองขอให้เงินทองล้นเกินคนในโลกความทุกข์โศกก็ให้เว้นเว้นอายาสุมีบุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นชัดเจ้าดอกนา ด้วยเดชกล้าคุณแห่งพระไตรรัตน์จงขจัดปุยไพ่ในห่างไกลไล่วินวินไพ่หายศัตรูมันอย่าบังเบียดเจ้าเจ้าขุมเฉียดเฉียนอารมณ์หมู่ว่างูเหงา ธุรกิจของเจ้าคุณนายก็คือกันเด้อ ขอให้มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านเด้อคุณนายก็ดีสร้างน้ำทำบุญขึ้นมามือนี่ให้ถึงที่จุดประสงค์แน่เด้อเพิ่นว่าทานไปแล้วสิเสียดายมันบ่แม่นบุญสิเลียนจากเจ้าไปได้ผู้เพิ่นนอนมาพ้นตะนำอยู่สู่สถาภาลาลืนสาธุเด้อเจ้าภาพสัทธาเอ๋ยขอให้เจ้านี่ขึ้นปีนี้ตั้งสีว่าส่วนว่าสัตว์สิ่งมาตลอดหอดครอบครัวบุญบ่มีขั้นตนตัวแต่ว่าคนอยากได้เพิ่นว่าบุญนี้เพิ่นแสดงว่าละเอียดผู้ใดเกียดก็บ่ได้ผู้ใดด่าก็บ่ได้ผู้ใดปล่อยก็บ่ได้บุญนั่นว่าอ่อนหวาน โอ้เพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเฝอให้หมอลำกินแซ่บแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อฝ่ายแม่ครัวสุผู้สุคนก็ได้เด้อสาธุเด้อเจ้าทำทานวันนี้ให้กลับคืนจากล้านหนึ่ง ผู้ละล้านเด้อทั้งโซเฟอร์ก็คือกันเด้อผู้รับส่งหมอลำก็ได้อายพี่เฮาต้อนรับขับห้องเป็นอย่างดี สาธุเด้อเจ้าทำท่านวันนี้กลับคืนจากล้านหนึ่งบุญบันดาลยกยืนเสียงศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี่ให้นำปองมาซอยปองคุณพระพุทธในซอยปองพระธรรมจองให้จำโจทย์คุณพระสงฆ์ให้นำแลตลอดกาลนั้นเจ้าเอาละนอเข้านี้ขันสมปองน้องพี่ สาธุเด้อเจ้าภาพสู่คู่สู่คนเลยสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาในครั้งนี้งวดสีไม้ถูกหวยลอตเตอรี่มีเงิน12 ล้านใส่กระเป๋าสุคนเด้อสุคนเด้อ โอ้ยน้อยนะ สาธุ ให้อยู่ดีมีแห้งบ่อึดบ่อยากเด้อบ่ทุกข์บ่ยากรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นเด้อพร้อมพี่พร้อมน้อง ฮู้จักว่าเพิ่นรวยแล้วล่ะไอ้สวนเอ้ย เฮานี่มาอาศัยเพิงบุญญาบารมีคนนายมาอาศัยเบิ่งบุญญาบารมีหลวง